สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังพระสูตร สังขตลักษณะ และอสังขตลักษณะ ภิกษุทั้งหลาย สังขตลักษณะของสังขตะ 3 ประการ เหล่านี้ 3 ประการอะไรบ้าง คือ มีความเกิดขึ้นปรากฏ อุปาโท ปญญายติ มีความเสื่อมปรากฏ วโย ปญญายติ เมื่อตั้งอยู่มีความแปรปรวนปรากฏ ฐิตสะ อัญญถตัง ปัญญายติ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล สังขตลักษณะของสังขตะ 3 ประการ ภิกษุทั้งหลาย อสังขตลักษณะของอสังขตะ 3 ประการเหล่านี้ 3 ประการอะไรบ้าง คือ ไม่ปรากฏการเกิด ณ อุปโท ปัญญายติ ไม่ปรากฏความเสื่อม ณ วโย ปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ไม่ปรากฏความแปรปรวน ณ ฐิตสะ อัญญถตัง ปัญญายติ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล อสังขตลักษณะของอสังขตะ 3 ประการ จบแล้วนะคะ คลิปหน้าก็มาฟังพระสูตรต่อไปนะคะ อย่าลืมศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะคะ ปฏิบัติความเพียร